สวัสดีครับทุกคนนะครับมาอยู่กับช่อง Rookie Trader นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อการสแกนหาหุ้นตามแบบของคุณ mark-minervini นะครับซึ่งคุณ mark-minervini เนี่ยเป็นใครนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่ละนะครับก็คือเป็นเซียนเทรดเดอร์ระดับโลกคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับก็คุณ มาร์คเนี่ยนะครับก็ได้เขียนหนังสือมาหลายเล่มนะครับนี่ตัวอย่างของหนังสือของแกนะครับแล้วก็ประวัติของแกเนี่ยนะครับก็มีคนสรุปไว้ให้นะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับของช่องของคุณเซียวนะครับ เซียวบล็อกนะครับก็เข้ามาดูนะครับมาศึกษาเขาทำเขียนสรุปเรื่องราวของคุณมาร์กเนี่ยไว้ดีมากนะครับแกบอกว่าแกเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะฮะผมก็ตามดูวิดีโอแกตลอดนะครับ ก็สรุปได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับกับอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับเป็นเว็บไซต์ของคุณ Rookie Trader นะครับก็ได้สรุปหนังสือของแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยนะครับก็สรุปเอาสาระสำคัญออกมาได้นะครับซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้งานการประยุกต์ใช้ในการเทรดละนะครับเข้าไปศึกษาด้วยนะครับเพราะว่าในวิดีโอนี้ของผมนะครับไม่ได้พูดถึงรายละเอียดตัวทฤษฎีนะครับไม่ได้พูดถึง กฎต่างๆไม่ได้พูดถึง mindset ที่คุณมาร์คเขาสอนไว้ให้นะครับจะมาพูดในส่วนของการสแกนหาหุ้นแล้วก็หาจังหวะเข้าเทรดยังไงแค่นั้นเองนะครับส่วนการขายการ cut loss การผิดทางการวางเงินนะครับจิตวิทยาการเทรดต่างๆเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับและ2เว็บไซต์ที่ผมแนะนำเนี่ยเขาสรุปไว้ดีอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ไปสรุปซ้ำนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับว่าตั้งค่าสแกนหายังไงนะ เริ่มต้นนะที่กฎการเทรดของคุณมาร์คเขานะครับเขาจะมีกฎการเทรดอยู่8ข้อนะครับข้อที่1นะครับของเขาก็คือเราต้องใช้อยู่3เส้น MA นะครับก็จะมีเส้น MA ระยะสั้นคือเส้น MA 50 วันนะครับเส้น MA ระยะกลางเนี่ยจะเป็นเส้น MA 150 วันนะแล้วก็เส้น MA ระยะยาวเนี่ยคือ200 วันนะครับ ก็ทั้ง3เส้น MA เนี่ยจะต้องเรียงตัวกันแบบนี้นะครับนะก็ทำเป็นกฎได้ประมาณนี้นะข้อที่1นะครับ ราคาต้องอยู่เหนือเส้น MA 150 แล้วก็200 วันนะฮะข้อที่2เส้น MA 150 ต้องอยู่เหนือเส้น MA 200 นะครับข้อที่3ก็คือนะครับเส้น MA 200 เนี่ยต้องอยู่ในเทรนขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อย1เดือนนะครับหรือ22วันนะฮะข้อที่4นะครับเส้น MA 50 นะครับต้องอยู่เหนือเส้น MA 150 และเส้น MA 200 นะฮะ ข้อที่5นะครับ ราคาต้องอยู่เหนือเส้น MA 50 ด้วยอย่างนี้นะครับ ต่อไปข้อที่6นะครับราคาต้องอยู่ไม่ต่ำกว่า 25% ของ52 week low นะฮะก็คือใน indicator ตัวนี้นะครับอันนี้เป็น indicator นะฮะ indicator ตัวนี้นะเขาก็ หา52 week low ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นเส้นประสีส้มนะครับและ52 week high ก็เป็นเส้นประอยู่ข้างบนนะฮะก็คือ 25% คือราคาเนี่ยนะครับต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าโซนนี้นะครับราคาต้องอยู่เหนือโซนนี้ขึ้นไปนะครับนะถึงจะเข้าเงื่อนไขของเขานะครับแล้วก็ข้อที่7ก็คือราคาอยู่ไม่ต่ำกว่า 25% ของ52 week high นะครับก็คือราคาเนี่ยนะครับต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าโซนนี้นะครับก็คือโซนนี้ขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งใน indicator ตัวนี้เขาก็บอกไว้แล้วนะครับถ้ามัน อยู่เกิน 25% เขาก็ขึ้นว่า yes ให้นะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าเขาก็ขึ้นว่า no นะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือค่า RS นะครับ เป็นค่า relative strength นะต้องมากกว่า 70 นะครับ ซึ่งเราไม่มี indicator นี้นะครับ ในข้อที่ 8 นี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยใช้ indicator ที่ ให้ผลคล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะก็คือเป็น ค่า relative strength นี่แหละนะครับ นะของ SET Index นะครับ แล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยในช่วง 50 วันนะครับ แล้วก็จะพลอตออกมาเป็นกราฟแบบนี้นะครับ ก็จะแบ่งช่วงเวลาที่ นะครับราคาเนี่ยอ่อนแอกว่าตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าตลาดหลักทรัพย์ในประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาหาหุ้นกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับมาตัวช่วยคัดกรองหุ้นนะครับ มาตัวกรองหุ้นนะฮะ แล้วก็เราจะเลือกนะครับตลาดหลักทรัพย์แบบหุ้นสามัญเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ของเราก็จะใช้แค่เซ็ต โอเค แล้วก็ ตรงปริมาณการซื้อขายนะครับ เราจะเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เป็นหุ้นที่มี volume นะครับ ทีนี้นะครับก็มาสู่ส่วนของ technical นะครับ ส่วนเทคนิคเนี่ยง่ายมากนะครับ ใช้เส้น MA แค่ 3 เส้นเองนะครับ ก็ตั้งค่าง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยแบบง่ายก็ได้นะครับนะฮะเส้น MA 50 นะครับ อยู่ต่ำกว่าราคาล่าสุดนะฮะ เส้น MA 100 นะครับ ในกฎเขาบอกเส้น MA 150 นะครับ แต่ใน tradingview เนี่ยมันไม่มีเส้น 150 ให้นะครับ เราก็เลยใช้เส้น 100 นะครับ เส้น 100 นะครับ อยู่ต่ำกว่า เส้น MA 50 นี่นะครับนะมันจะเรียงกันมาละ แล้วก็เส้น MA 200 นะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น MA 100 จบนะแค่นี้เองนะครับ เซตค่าเรียบร้อยนะครับ 3 เส้นนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ 52 week high 52 week low นะครับ มันตั้งค่าไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวเราก็มาสแกนหาในกราฟเอานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้หุ้นมาอยู่ 180 ตัวละนะครับ ซึ่งมัน เพียงจริงๆเนี่ยสำหรับบางคนก็เพียงพอละนะครับ ในการสแกนหาหุ้นทั้ง 180 ตัวนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะฮะ ก็แบบนี้นะครับ แต่ว่านะฮะ จริงๆคุณมาร์กเนี่ยเขา ระบุหุ้นด้วยนะครับ หุ้นที่เขาต้องการต้องเป็นหุ้นที่มีกำไรเติบโตนะครับ มีพื้นฐานดีด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเราจะมาไล่หาอย่างนั้นนะครับว่า ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ ไล่หาทีละตัวเงี้ยนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ180 ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยอาจจะเสริมการกรองแบบพื้นฐานไปด้วยนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ ROA นะครับนะ ROA เนี่ยก็คือมากกว่าหรือเท่ากับเราใช้แค่ 1 ก็พอนะครับ คือเป็นหุ้นที่มันไม่ขาดทุนก็ถือว่าใช้ได้ละนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อย สแกนหาในพื้นฐานอีกทีหนึ่งนะครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อผู้ถือหุ้นนะครับ ก็คือหุ้นนั้นมีหนี้สินเยอะไหมนะครับ ก็เอาต่ำกว่า 2 ก็ได้นะครับ ยังเยอะอยู่ไหมเดี๋ยวดูนะครับมี 96 ตัวนะครับลองต่ำกว่า 1 ดูสิ ดูตรงนี้นะครับมีหุ้นอยู่ 74 ตัวที่อัตราส่วนหนี้สินต่ำนะครับ แต่ผมใช้ 2 ดีกว่านะครับ บางหุ้นมันลงทุนเยอะนะครับ แต่อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น 5แล้วกันนะฮะ นะครับจะได้หุ้นที่มีกำไรเยอะหน่อยนะครับตอนนี้มีหุ้นอยู่57ตัวละนะครับ ส่วนใครที่จะหาเพิ่มเติมจากนี้นะครับมีอัตรากำไรจากการดำเนินงานนะครับ ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะ มีกำไรหุ้นมีกำไรเอามากกว่า1ก็ใช้ได้ละ มี51ตัวนะครับ มีอะไรอีกหนี้สินรวมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถใส่เพิ่มด้วยตัวของเราเองได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับตรงนี้ซึ่งสำหรับผมเนี่ยคิดว่าโอเคแค่นี้น่าจะเพียงพอละนะครับ51ตัวแล้วเอามาสแกนหานะครับตามแบบฟอร์มของคุณมาร์กนะครับ ที่ผมเหลือไว้เยอะอย่างนี้นะครับเพื่อเราจะได้มี หุ้นที่เอาไว้สแกนเยอะนะครับ ทีนี้นะครับจังหวะการซื้อขายของเขานะครับนะไม่ใช่ว่า51ตัวเนี่ยนะครับ มันจะซื้อได้ทุกตัวเลยทั้งที่มันเรียงตามสูตรของเขานะครับไม่ใช่นะฮะ การซื้อขายของคุณมาร์กเนี่ยนะครับเขาจะใช้การซื้อขายแบบ breakout นะครับ จังหวะ breakout ของเขาก็คือนะครับหุ้นอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับแล้วก็มีการฟอร์มตัวแบบยก low ขึ้นแล้วก็มีการแกว่งตัวที่แคบลงเรื่อยๆแล้วก็มีการทะลุผ่านนะครับหรือการ breakout พร้อมกับ volume นะครับการซื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับมาดูตัวอย่างนะครับนี่นะฮะ pattern ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ รอบแรกเนี่ยจะมีการสวิงเคลื่อนไหวที่กว้างนะครับแล้วก็แคบลงแคบลงเรื่อยๆพร้อมกับมีการยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับ ก็มีการสวิงกว้างใช่ไหมครับสวิงแคบลงแคบลงพร้อมกับยก low เรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมีการทะลุพร้อมกับ volume อย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะสวิงกว้างแล้วแคบลงแคบลงพร้อมกับยก low นะครับพร้อมกับ breakout พร้อม volume ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับสวิงสวิงนะครับแคบลงแคบลงขึ้นแล้วก็พร้อมกับ volume ช่วงที่มันฟอร์มตัวสวิงเนี่ย volume ที่ดีควรหายไปนะครับช่วงฟอร์มตัวนะฮะ โอเคมาดูในกราฟของเราแล้วกันนะฮะ51ตัวนะครับมาหาดู นะครับ ก็หุ้นตัวนี้ใช้ได้นะครับก็คือ1นะครับ pattern เรียงกัน3เส้นแบบนี้นะครับราคาอยู่เหนือเส้นนะครับ volume นะครับ volume ช่วงนี้แห้งหายไป นะครับ ราคานะครับอันนี้คือเป็นค่า RS นะครับก็คือเปรียบเทียบกับตลาดหลักทรัพย์นะครับก็คือแข็งแกร่งกว่าตลาดนั่นเองในตอนนี้นะครับก็หุ้นนี้น่าสนใจนะครับ มีการฟอร์มตัวถ้ามีการ break out ตรงนี้นะครับตามสูตรนะครับถ้ามีการ break out ตรงนี้พร้อมกับ volume ที่พุ่งขึ้นเนี่ยนะครับหุ้นนี้น่าสนใจเลยนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ดูหุ้นอีกสักลองดูตัวนี้สิครับ ตัวนี้ ก็ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับดูราคาตอนนี้นะครับความแข็งแกร่งเนี่ยของเขาน้อยกว่าตลาดนะครับอาจจะให้ความสนใจเนี่ยน้อยลงมานิดนึงนะครับก็คือมันไม่ได้แข็งแกร่งกว่าตลาดครับ ประมาณนั้น <coughs> ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ก็มีการแกว่งตัวที่แคบลงใช่ไหมครับมีการยก low ขึ้นใช่ไหมครับยก low ยก low แล้วแกว่งตัวนะครับ ก็รอให้มันแกว่งตัวแล้วก็ breakout พร้อมกับ volume นะครับ breakout โซนนี้ก็ได้นะครับหรือโซนนี้ก็ได้นะครับขอแค่ volume เข้านะครับเราก็ค่อยเข้าเทรดตามนะครับ ส่วน indicator ตัวนี้นะครับเขาก็บอกเห็นไหมฮะเคลื่อนไหวตามนี้ก็ขึ้นเยดๆนะครับแล้วก็มีบอกว่า ตรงเนี้ยนะครับ มาตรงตามทฤษฎี7ถึง7ใน8นะครับก็อันที่8เราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้อีกสักตัวนึงแล้วกันนะครับลองซูม เอาอะไรนี่ลองแนะนำนี่แล้วกันแนะนำให้ซื้ออย่างเดียวนะ ก็อันนี้ก็น่าจะได้นะครับลองดูนะฮะ ราคานะครับตอนนี้กำลังฟอร์มตัวพร้อมกับ volume ที่หายไปนะฮะถ้าราคาไม่หลุด low นะครับแล้วก็มีการวกกลับขึ้นมานะครับแล้วก็แกว่ง แล้วก็มีการทะลุผ่านปุ้งนะครับพร้อมกับ volume แบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าตามได้อย่างตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ใช้ได้เลยนะครับตรงทะลุผ่านตรงนี้พร้อมกับ volume นะฮะ ก็คือราคานะมีการยกใช่ไหมครับมีการยก low ขึ้นนะครับแล้วก็ทะลุผ่านพร้อมกับ volume อย่างเงี้ยนะครับ ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเทรดแบบคุณ mark-minervini นะครับแล้วก็ทฤษฎีอื่นๆนะครับส่วนการตัดขาดทุนนะครับการขายยังไงเมื่อหุ้นไปผิดทางนะครับก็สามารถมาหาดูในเว็บที่ผมแนะนำไปนะครับก็เขาจะบอกอยู่ว่าแบบไหนที่ควรระวังนะครับแบบไหนคือการ break out หลอกนะครับอย่างนี้นะครับ แบบไหนที่ไม่เข้าซื้อหรือต้องขายทำกำไรนะครับนี่เห็นไหมฮะเขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับในเว็บของคุณเซลนะครับก็เข้าไปอ่านด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดถึงนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับการสแกนหาหุ้นตามสไตล์ของคุณมาร์คนะครับ ก็ชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกันนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับและเราสามารถปรับประยุกต์ใช้จากสิ่งที่ผมบอกด้วยนะครับ เพื่อให้เข้ากับสไตล์การเทรดของตัวเองนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ